อะไรเนี่ย
อะไรอะ
ตาไม่สบายมึงพาไปไหนมาเนี่ย
ตาเขาไม่สบายฉันก็พาตาไปหาหมอมาที่ยาย
ตาเขาไม่สบายเองเขาก็หายเองได้เองนี่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตพาเขาไปตะเวนตากแดดตากลมเดี๋ยวก็ตายกันพอดี
โอ้ยหมอเขาเก่งนะยายเขารู้หมดว่าตาเป็นไรเขาวินิจฉัยโรคให้ยาตามากินเรียบร้อยแล้วอ่ะตาไหนแล้วบอกยายสิว่าหมอเขาบอกว่าตาเป็นอะไร
เป็นเทวดา
อะไรนะบอกใหม่อีกทีสิ
เป็นเทวดา
นั่นนั่นนั่นเป็นเทวดาจริงๆด้วย
ไอ้ตะไล ผัวข้าเป็นคนอยู่ดีๆแหละเอ็งพาไปตะเวนสักกลายเป็นเทวดาเลย
เป็นเทวดาไม่ดีเหรอยายจะได้ขอหวย
ผีป้ามึงสิ
ครับ
เอ็งดูนั่นนั่น
เอาเอาเอาลงไงตาเอาลงไง
ตาเหลิมไม่สบายเพียงเล็กน้อยแต่หลังจากกินยาของหมอเข้าไปอาการประหลาดก็เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุและอาการประหลาดของตาเหลิมก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ดูสิ มึงทำตาเป็นอย่างนี้เหรอ
โอ้ โอ้ยนิดหน่อยนะ
ว่าอะไร
นิดหน่อยจริงๆ
นิดหน่อยเหรอเอ็งดูโน่น
ว้าย
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเทวดามาแล้ว
เทวดา
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเทวดามาแล้ว
โอ้โหเฮ้ยจะวิ่งหนีกันทำไมเนี่ยฮะตาเป็นเทวดาแค่ชั่วคราวไม่ได้ไปค้างคืนไอ้พวกบ้าจะวิ่งหนีกันทำไม วิ่งไปได้รู้เรื่องรู้ราวไอ้พวกนี้นี่บ้าบอคอแตกบ้ายิ่งกว่าตาย โอ้ โอ้โห ประชิดตัวเลย สวัสดีครับ เทวดามาทำไมครับ
กะว่าจะมาเลาะหูออกสักข้าง
เราหัวข้างหนึ่ง รอแป๊บนะ ว้าวว้าว
หนีเทวดาแล้ว
ยายยายยายช่วยด้วยช่วยพูดอะไรหน่อยช่วยบอกกับตาสักคำหนึ่งนะ
จะให้บอกสักคำ
เออ
สมน้ำหน้า
เยี่ยมว้าวเอา
ไหนวะเฮ้ยมันหนีเทวดาไปไหนวะเฮ้ยมันหนีเทวดาไปไหนวะเนี่ยฮะ
เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้ยังไงคนแก่มันปีนขึ้นมาไม่ไหวอยู่แล้วว้า ว้าววิว ยูวี แน่จริงปีนขึ้นมาเลยนี่นี่ปีนขึ้นมาทางนี้เลยปีนขึ้นมาข้างบนเลย
มึงท้าทายฮะข้าไม่ไปแล้วเว้ย
ปีนไม่ไหวสิท่าวะ
เทวดาไม่ปีนแต่เทวดาจะเลื่อย
มาแล้วมาแล้วกูตายกูตายกูตายว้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 ายช่วยด้วยช่วยด้วย
เจ็บมากไหมเนี่ย
โอ้โหถามได้พูดไปคิดเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยแข็งแรง
แล้วไปทำอะไรมาทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ยวะ
โอ้แหน่ถามมาได้ถามมาได้ยังไง
เฮ้ย
ทำเองทำเองตกต้นไม้เองปีนต้นไม้ตกลูกลงมาเองไม่มีใครทำอะไรเลย
โอ้น่าสงสารเนอะ
เออเออตาครับ
เฮ้ยใครมาตายเอง
เทวดาเทวดาใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยว้ายจำไม่ได้เห็นหน้ากันอยู่ละหลัด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
ว้ายไม่เข้าไม่เข้าก็ได้เดี๋ยวตรงนี้เลย
นี่ต้องฟังข้าสิ
โอ้ย
ครั้งแรกนะข้าเนี่ยไปถึงเนี่ยสวรรค์ชั้นจาตุม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะข้าก็พาดไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โอ้ยอยู่คู่กับพระอินทร์เลยด้วย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยข้าก็ไปถึงดุสิตพอต่อจากดุสิตปั๊บเนี่ยข้าก็ไปถึงชั้นรับรางวัล
เท่าไหร่
สุรัสวดีกูแสดงเก่งเนี่ย แสดงเก่ง
บ้าหนักเลยเฮ้ยบ้าบ้าบ้าโอ้ไม่บ้าสติดีบ้าเองบ้าเอง
ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นอาการของตาเหลิมก็หนักขึ้นเรื่อยๆแกจำใครไม่ได้ แถมยังบังคับให้ใครต่อใครมานั่งฟังเรื่องเทวดาของแก
ข้าลงมาชั้นหนึ่ง
ตาวันโอ้โห
เออ แล้วก็มาเจอ
ตาครับ
เฮ้ยใครมัน
โอ้ เทวดา เทวดาครับ
แล้วมีอะไร
สามวันแล้วนะครับ
แล้วสามวันแล้วเป็นไง
ฟังอยู่เนี่ยสามวันแล้วครับ
โอ้โห เอ็งรู้หรือเปล่าในสวรรค์นะแค่สามนาทีเอง
โอ้โหสามวันแล้วไอ้แก่
เฮ้ย
ผมแก่ผมว่าผมนี่แก่นั่งฟังจนแก่เลย ยาย
อะไร
ช่วยด้วย
เอ็งจะกลัวเขาทำไมสู้เขาสินั่งฟังอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันยิ่งไปยอมเขาก็ยิ่งได้ใจกลัวอะไรสู้เขาสิ
สู้เออวะเราจะมานั่งฟังอยู่ทำไมวะ ไม่ฟังละต่อไปนี้ฉันไม่ฟังแกพูดละ
นั่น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 โอ้นี่เอ็งกล้าไม่ฟังข้าเหรอ
อ้าวหน้าอย่างนี้เลยจะไม่ฟังแล้ว เล่าก่อนเลยดาวดึงมันมาไงนะเนี่ยชอบฟังนะเนี่ยหยุดเล่าทำไมเนี่ย
เอองั้นข้าขอทวนใหม่ คราวนี้ข้าจะทวนย้อนจากชั้นหกลงมาชั้นหนึ่งเออ
เวนแท้ๆมีทวนกลับมาใหม่ด้วยไม่ได้ส่งลูกไปเรียนสองวันแล้ว
เฮ้ยพูดอะไร
เปล่าครับ
เอ็งไม่ได้ส่งลูกเรียนสองวันแล้วเหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรหยุดอีกวันนะคุณไม่เป็นไรแล้วครับ
โอ้โห ฟันหน้าเลย
ฟันทำไมอีกอะ
อ้าวก็ทำไมเอ็งทำนิสัยอย่างนี้วะทำไมเอ็งไม่ยอมส่งลูกเอ็งไปโรงเรียน
ไปได้ด้วยเหรอ
ก็ไปได้ดิ
โอ้โหไปได้ก็ไปบอกมานั่งฟังอยู่ทำไมว่าสามสี่วัน
แล้วมันอยู่ทำไมเนี่ยรีบไปดิ
ครับครับครับไปเลยนะครับ
รีบไปส่งลูกไอ้บ้าดิ
โอ้ โหจะไปให้ไวเลยครับ
เออ อ้าวโอ้มันไปแล้วข้าจะเล่าเรื่องสวรรค์ให้ใครฟังวะเนี่ย เออ แกมานี่เลย
ใครแก
เฮ้ยนี่เองขึ้นเสียงกับเทวดา โอ้ยเฮ้ยเองตบเทวดาทำไมเนี่ย
ทำไมจะตอบไม่ได้เขาเรียกลูกหลานมาฟังเรื่องเทวดาซะ เนี่ยจนเขาไม่ได้ทำมาหากินกันแล้ว
เฮ้ยนี่เองด่าเทวดาเหรอเนี่ย เฮ้ย ตบเทวดาอีกแล้ว
เทวดาเหรอเทวดาเหรอเทวดาเหรอเทวดาเทวดาเหรอ เทวดา
ยายยาย ยายอะไรเทวดาจะตายแล้ว
ให้มันขึ้นสวรรค์ไปเลยอยากเป็นเทวดานะขึ้นสวรรค์ไปเลย
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วตาเอ้ยเทวดาฟื้นแล้วโอ้ย อ่าเป็นไงบ้างครับคุณเทวดา
อ่ะมึงบ้าเปล่าเนี่ยใครเทวดา
ก็นี่ไงเทวดา
โอ้ไอ้บ้า
เอา
ข้าในตาเองเทวดงดาที่ไหนวะ
แล้วตาจำพวกผมได้ไหมเนี่ย
อ้าวก็ทำไมจำไม่ได้ก็ไอ้เชนไอ้ไข่ไอ้กุ้ง
โอ้จำได้ด้วยอ่าแล้วสวรรค์หกชั้นน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวถีบยอดหน้า กูยังไม่ตายมึงมาแช่งได้ไงเนี่ยขึ้นสู่สวรรค์อะไรเออเองนี่
หายว่า
ลุงงี้ตบมันตั้งวันแรกแล้วนั่งบ้ากับมันอยู่ได้
ไม่น่าเชื่อโดนยายตบทีเดียวอาการประหลาดของตาเหลิมก็หายเป็นปกติซะงั้น นี่เป็นเพราะอะไรหรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย